Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
สองทีกัดไม่โดน กัดไหม ไม่กัดอีก กัดจะขึ้น จะขึ้น กัดจะขึ้น จะขึ้น จะขึ้น กัดจะขึ้นตัวนี้กัดจะขึ้นฝั่งอยู่แล้วครับกัดอยู่หลายที่กัดโอ้โหกัดผิดกัดไม่โดนบอแน่แนวหนา นี่กัดส้มสีแดงครับผม ฝากด้วยครับไอ้ส้มไม้ข้างทาง อายุเสมอครับผม ช่อน ไซส์กำลังดีเลยตัวนี้โอเคครับผม อุ้ย อุ้ย อุ้ยไอ้ห่า เหยื่อขึ้นปะปุ้งชิบ กัดไปโดนอีก ไหน นี่ไง โดนเลย โดนอีกแล้วครับผม ครับช่อนใหม่ข้างทางครับ นี่ กัดอีส้มสีเลมอนครับเต็มคำเลย ตัวนี้ตีขยับทีแรกมากัดนะครับตกจากกิ่งไม้กัดไม่โดน นี่ โดนเลยครับตีซ้ำอีกโดนใส่สวยเลยโอเคครับผม เดี๋ยวมาหาแต้มต่อไปนะครับเดี๋ยวลองตีดูอีกว่าเผื่อมันจะมีเพราะว่าตัวนี้มันกัดใกล้ๆฝั่ง โอเคครับผมฝากด้วยครับไก่ส้มกบยางอ๊อดเพชรบุรีนะครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับปลาคลอง ไซส์ปลาเกลือกันเลยคลองนี้โอ้ย โดนไซส์เนี้ยเยอะครับผม ปลาเยอะนะครับของเนี้ย แต่ว่าไซส์ไปเนี้ยเยอะ <laughs> กัดส้มสีเขียวครับผม ตีออกมาจากผักตบโดนเลยครับ โอ้โห ตัวสวยด้วยนะ มันไม่ได้กัดแบบปลาทั่วไปนะ มันกัดกระชากเลยอะ ปลาช่อนนี่แหละแต่ตัวไม่ใหญ่ไง ตัวไม่ใหญ่อ่ะ ไม่ใหญ่ บอกแล้วตัวมันไม่ใหญ่เชื่ออย่างเฮ้ยกระส่งหัวอ๊อฟ
บอกแล้วมันกัดเสียงตุ๊บ
วะได้การเนี่ยแล้วอะ
มันกัดไม่เหมือนปลาช่อน
กระส่งคลองอะ
นี่แยะ
โดนแล้วครับกระส่งคลองครับตัวนี้ กัด อยู่หลายทีเลยตัวนี้ นี่ ไซส์กำลังสวยเลย กัดส้มสีเขียวนะครับ โอ้ย ตีเลาะๆชายหายากจัดเลยปลา มันกัดลูกปลาที่ทางคลองลูกปลามันเยอะของเนี้ย เดี๋ยวลองหาแต้มดูลองตีต่อครับเผื่อมีไซส์สวยๆอยู่โอเคครับผมฝากด้วยครับไก่ส้ม ไม่ไงอยู่แล้ว อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ นี่ โดนแล้วกัดลูกปลาเลย นี่ โดนแล้วครับปลาช่อนคลอง โอ้กัดลูกปลาทั้งคลองเลยคลองนี้ หาตัวยากจะตีใส่ก็ไม่กัดตีใส่ก็ไม่กัด ตัวนี้ขึ้นกัด ตีใส่โดนเลยครับผมหมายคลองครับกลายเป็นส้มสีเขียวโอเคครับผม ไม้เดียวครับ ไม้เดียวเลย นี่ไม้เดียวเลยครับไม้ บ่อข้างทางครับบ่อศาลาข้างทางไม่ใช่บ่อเลี้ยงนะครับบ่อนี้ กัด ส้มสีดำครับผม เต็มคำเลยตัวนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวหาแต้มต่อไปครับผม
ยังใหญ่อะนึกว่าไอ้โดยอะช่อนแต่ตัวสั้นอุดเลยอะ
2 โล
สองโลฟ้า
2 โลฟ้า
มีใจบึกโลดไหม
เหมื
ไอช่อนโลด
อนตัวนี้ได้
อ้วนนะอ้วนมับเนี่ยโอ้โหลูกปลามันเยอะกว่าเลยไม่ค่อยกินจะไม่ค่อยจะกินเบ็ด
2 โล
โอ้โห
นี่ยิงตรงนู้นมา ยิงของนู้นมา
ได้โดมั้งไหม
ออกมาถ่ายรูปเมื่อกี้
ตัวเนี้ยนะ
ยิงเส้นนู้นมาน้ำมันใส่
อุ๊ย
แต่เมื่อกี้ยิงปลานิน
ใหญ่จริงวะ
ถ่ายรูปอยู่ปลานินมาหยิบพิษ
ได้โดมั้งไหม
หมายตัว หน้าได้
ตัวใหญ่ไหม
เล็ก เท่ากับตัวนี้มั้งเล็กกว่านี้นิด
นี่จบอีกหนึ่งคลิปครับกับปลารวม30 ตัว2 คน
เหี้ยเขาไปตกที่ไหนเขาไปยิงตรงไหนเขามา
ไม่รู้ ผลงานส้มครับปลาช่อนหมายข้างช้างครับหมายคลอง2 คน30 ตัว
ก็เห็นอยู่สาวขึ้นมา ก็ยิงนัดแรกไม่โดน
เจอกันคลิปหน้าครับ